ษิณหมด มันถึงไม่มีทางแก้ปัญหาได้ไง ไม่ถึงไม่มีทางแก้ปัญหาได้ มีแต่ความอยากได้อยากมีมีแต่ความไม่รู้จักพอมีแต่ความโลภความหลง ไม่รู้จักตัวเองไม่เคยดูตัวตัวเองเป็นคนมีปัญหาหรือไม่เป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกทำทุกอย่างเพื่อตัวเองได้แก่อำนาจหลงในลาภยศสรรเสริญโลภอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คำพูดที่ให้สัมภาษณ์เมื่อล่าสุด คือประเทศไทยเนี่ยตราบใดที่เขาปล่อยทำงานก็ยังมีอำนาจ ถ้าไม่ปล่อยทำงานก็ไม่มีอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งองคมนตรีทั้งหลาย ก็เที่ยวนี้ก็ทหารจะไปฟังองคมนตรีเพราะตอนที่เขาไม่ต้องการให้เราอยู่เขาก็ให้สุเทพออกมา และให้ทหารเข้าช่วย และก็มีพวกบางคนจากในวังมาช่วยและทำให้เราไม่มีอำนาจอะไร ผมก็เลยคุยกับนายกปูว่าเหตุการณ์เหมือนที่พี่โดนมาทหารเขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปไตยแบบพม่าที่พม่าเลิกแล้วแต่เขาชอบอย่างนั้นไงเราไม่รู้ผมก็ยังตำหนิเขาไปเขายังอายุน้อยเขาคงโกรธที่ปฏิวัติแบบนี้เขาคงโกรธว่าประเทศไทยมาดีๆแล้วแต่เขาคงโกรธนะเราเป็นครอบครัวสาธารณะจะพูดอะไรต้องระมัดระวัง คุณเห็นหรือยัง มันเคยมาครั้งหนึ่งในชีวิตมันสักครั้งหนึ่งยอมรับผิดสักครั้งไหม มันทำถูกตลอดชีวิตมันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ดูจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้แล้วดูจากการอดีตที่เคยให้สัมภาษณ์ พอจะฟันธงได้ว่าคนอย่างทักษิณถ้ามีอำนาจเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสถาบันกษัตริย์ ชัดเจน แน่นอน แล้วคุณประยุทธ์คุณรู้ใช่ไหมว่าทักษิณกลับมาได้เนี่ย จะเป็นอันตรายต่อสถาบันกษัตริย์ แล้วคุณกำลังจะทำให้ทักษิณกลับมาได้นะ เพราะคุณไม่เอาจริงเอาจัง นี่คือศึกสงคราม ศึกสงครามวันนี้ทักษิณคือศัตรูของประเทศไทย ทักษิณคือศัตรูของประเทศไทย เมื่อเขาเป็นศัตรูของประเทศไทยแล้วเนี่ยคุณต้องสู้เขา คุณไปบอกปรองดองไม่ได้ ในการสู้ศึกสงคราม มีอยู่สองอย่างที่จะเกิดขึ้น หนึ่งแพ้ สองชนะ การปรองดองคือการพักรบให้ทุกคนถอยคนละก้าวแล้วเพื่อไปสะสมกำลังและออกมารบกันใหม่ เท่ากับสิ่งที่คุณทำวันนี้คุณกำลังยื้อเวลาความพินาศฉิบหายของชาติเมืองบ้านเมืองในอนาคต ถูกไม่ถูก เคยมีไหม ทักษิณ ที่พูดออกมาแล้วบอกประเทศไทย ผมทำผิดพลาดในอดีตไม่เคยมันไม่มีวันพูด เขาคงโกรธ แล้วที่ชาติบ้านเมืองขาดทุนไปเจ็ดแปดแสนล้านเนี่ย ทำไมทักษิณไม่พูดล่ะ ไอ้พวกนี้เนี่ยจะเก่ง ในการเล่นคำ ไม่พูดเรื่องความผิดพลาดที่ตัวเองมันทำ มันจะพูดความสวยหรูความสวยงามชุดภาษาที่ทำให้มันดูเท่ ทำให้ดูดี ทำให้ตัวเองเอาตัวรอดได้ นี่คือลักษณะของมันจริงๆพวกนี้เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิพวกอธรรม พวกนี้ไม่เคยเข้าใจธรรมเช่นกัน ความไม่เข้าใจในธรรมของทักษิณกับประยุทธ์เหมือนกัน แต่คนละแง่คนละมุมคนละมิติ ไม่เข้าใจในธรรม โรฮิงญา ระหว่างความเชื่อกับเหตุผลความเชื่อมักจะมี